รองเท้าที่ทุกคนใส่อะมันบ่งบอกคาแรคเตอร์ของตัวเอง การที่คุณจะไปไหนไปพบใครในแต่ละวัน มันสามารถสื่อได้เลยว่าวันนี้คุณต้องการให้ความรู้สึกกับคนที่มองเข้ามายังไง ดี เอ็น เอ ของ Mango Mojito คือรองเท้าของคนไทยคลาสสิกในฉบับของยุโรป มันมีช่วงหนึ่งย้อนกลับไปประมาณ แปด ปีที่แล้วเราไปช้อปปิ้งต่างประเทศบ่อย แล้วเรารู้สึกว่าต่างประเทศเนี่ยมีรองเท้าที่ดีเยอะมากเลย แล้วก็ราคาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิน หนึ่งหมื่น บาท แต่พอเรากลับมาเมืองไทยเนี่ยเราไม่เจอรองเท้าในรูปแบบที่เราต้องการ เราเลยรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเมืองไทยน่าจะมีรองเท้าที่คุณภาพเทียบเท่า Brand ต่างประเทศนะ แต่อยู่ในราคาที่แบบจับต้องได้ เราคือเด็กจบใหม่เลย แล้วเราก็มาลองทำตรงนี้ก่อนเลย เราไม่มีความรู้ด้านรองเท้าเลยด้วยซ้ำเลย เราเข้าไปคุยกับร้านขายหนัง เราเข้าไปคุยกับโรงงานรองเท้าต่างๆ เราเข้าไปคุยกับคนที่มีประสบการณ์ในวงการรองเท้า เราลองผิดลองถูก ไม่ว่าที่ไหนที่เขาบอกว่าดี ไม่ว่าที่ไหนที่ทำให้ Brand ดีๆ เราก็เข้าไปคุยหมด การที่เราเข้าไปคุย เข้าไปสังเกต เข้าไปศึกษา ใช้เวลาอยู่กับมัน โฟกัสอยู่กับมัน ทำให้เราค่อยๆได้เรียนรู้ แล้วค่อยๆเพิ่มพูนประสบการณ์มากขึ้น ท้อก็มีช่วงหนักๆก็น่าจะเป็นช่วงที่ตึกมันถล่มเนาะ ตอนนั้น Brand น่าจะ shutdown ไปเกือบ สอง ปีเลย เพราะว่าการเมืองในเมืองไทยไม่ค่อยแน่นอน ร้านเรานี่ถือว่าดับเลย สต็อกเรา สี่ร้อย คู่ เงินที่เราเพิ่งลงลงทุนก้อนแรกไป หรือว่าภาพที่มันกำลังจะทะยานขึ้นไปสวยๆแล้วมันกลับ shutdown เลยอะไรเงี้ย เราต้องนั่งแบกรองเท้า ขับรถกระบะกับทีม พี ซี ขายสมัยก่อนไปขายตามห้าง เพื่อที่จะเอาเงินมาเลี้ยงพนักงาน แต่ก็ผ่านมาได้ค่อยกลับมายืนได้ในช่วง สองสาม ปีให้หลัง อีกจุดหนึ่งที่ท้อน่าจะเป็นจุดที่พอ Brand เราเริ่มขายได้เนี่ย โรงงานที่เราสั่งไม่ค่อยผลิตให้เราเท่าไหร่ เพราะว่าหนึ่งของเราจุกจิกต้องแต่งสีด้วยมือ จุกจิกเรื่องหุ่น จุกจิกเรื่องแบบมี detail เยอะ ไม่ได้สั่งเยอะเหมือน Brand อื่นที่เขาอยู่ในตลาด สุดท้ายแล้วก็ต้องสร้างทีมช่างของเราเอง corner นี้จะเป็น corner เกี่ยวกับ Custom Made นะครับ ก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะมาเลือกหนังแต่ละหนังได้ ไม่ว่าจะหนังที่เรานำเข้าจากอิตาเลียน ไม่ว่าจะเป็นหนังที่เราแบบแต่งสีด้วยมืออะไรอย่างเงี้ยครับ ลูกค้าก็จะเห็นตัวอย่างว่าแบบเออหนังแต่ละชนิดเป็นยังไง คุณจะสังเกตได้ว่ารองเท้าแต่ละคู่แต่ละแบบแต่ละ Brand เนี่ยจะค่อนข้างรูปทรงแตกต่างกัน เนื่องจากมันจะมีหุ่นหรือโมไม่เหมือนกัน เรามีการนำเข้า last หรือหุ่นจากอิตาลี การที่เราทำหุ่นจากไหนก็ตามอ่ะสำคัญคือมันต้องปรับให้เข้ากับรูปเท้าคนไทยอะไรเงี้ย ให้คนไทยรู้สึกใส่สบาย สมมตินี่เป็นหุ่นรองเท้าเนี่ย การที่เรานำหุ่นเข้ามาเนี่ย ด้านข้างของหุ่นอิตาลีเนี่ยมันค่อนข้างจะเรียวอะไรเงี้ย สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องมาปรับบางอย่างให้มันดูอ้วนขึ้น แต่ก็ยังคงรูปทรงที่สวยงามอยู่
และมีรุ่นไหนไหมครับที่เป็นรุ่นไฮไลท์
อาจจะเป็นรุ่น Car Shoe ก็ได้ครับ เราเห็นรองเท้ารุ่นนี้จริงๆ บางคนก็จะบอกว่า เอ๊ะอันนี้เป็นมันเหมือนกับ Brand Brand หนึ่งในยุโรปหรือเปล่า แต่จริงๆ มันจะมี original จะชื่อว่า Brand Car Shoe เลย Brand นี้เป็น original จริงๆ เลยของพวกรองเท้าปุ่มจุดอะไรเงี้ย เราก็พูดตามตรงก็คือเราได้แรงบันดาลใจมาจากเขา ก็คือเราอยากจะทำรองเท้า Car Shoe เหมือนกัน แต่ในราคาจับต้องได้ให้คนไทยได้ลองใส่กัน ผมว่า Mango Mojito เนี่ยเป็นธุรกิจที่สอนผมมาหลายอย่างมาก เพราะเป็นธุรกิจแรกที่เราเริ่มทำและตั้งมันขึ้นมาด้วยด้วยตัวเอง จุดสำคัญคือมันทำให้เรารู้สึกเหลิงในบางช่วงว่าแบบเอ้ย Brand ฉันน่าจะเจ๋งแล้วเอ้ยเราขายดีแล้วอะไรเงี้ยแต่นั่นคือจุดที่อันตรายที่สุดเลย การทำธุรกิจเนี่ยมันต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วก็พัฒนาตลอดเวลาไม่ใช่หยุดอยู่กับที่ จุดสำคัญของ Mango Mojito เลยเราเราอยากจะเป็น Brand ที่ช่วยเสริมสร้างบุคลิกทำให้คุณมั่นใจในเวลาที่คุณเดินคุณก้าวและคุณใส่มันในแต่ละวัน สิ่งที่เราอยากเห็นคือเราอยากได้ความเชื่อใจ ความไว้วางใจ แล้วก็ความน่าเชื่อถือที่ที่ลูกค้ามอบให้กับเรา สิ่งที่เราพูด สิ่งที่เรากระทำทีมงานที่เราพูดทีมงานที่เราทำทุกอย่างเป็นเรื่องจริง เรานำเข้าหุ่นจากอิตาลีจริง เราปรับรูปทรงให้เท่าเขาเท้าคนไทยจริง เราแต่งสีทุกคู่ด้วยมือจริง สุดท้ายแล้วการที่เราทำในสิ่งที่เราพูดออกมา สื่อสารออกมาเราทำจริงเนี่ยมันทำให้ลูกค้าเริ่มเชื่อมั่น แล้วก็เริ่มกล้าจ่ายในราคาที่มันอาจจะมองว่าสูงสำหรับคนไทยในช่วงนั้น เราไม่ได้โกหกลูกค้า นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ Brand รองเท้าเราเนี่ยอยู่ได้มาตลอดมากกว่า แปด ปีเลย